อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการเปรียบเทียบและเรียงลำดับในคาบที่สาม ซึ่งจะเป็นหัวข้อเรื่องการเปรียบเทียบนั่นเองค่ะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถเปรียบเทียบทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งจากสถานการณ์ต่างๆได้นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ จากคาบที่แล้วนักเรียนก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วในเรื่องของหลักและค่าของเลขโดดและก็การเขียนจำนวนในรูปกระจายนั่นเอง ทีนี้ในวันนี้นะคะเราก็จะอาศัยความรู้ในเรื่องของหลักค่าของเลขโดดนะคะมาใช้ในการเปรียบเทียบทศนิยมนั่นเอง จะเป็นอย่างไรนะ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันได้เลยนะคะ ให้เราพิจารณาเปรียบเทียบ ศูนย์จุดสี่ กับ ศูนย์จุดเจ็ด ถ้าเราแสดง ศูนย์จุดสี่ เราจะระบายสีไปกี่ส่วนคะ เราจะระบายไปไปสี่ส่วนแสดง ศูนย์จุดสี่ และ ศูนย์จุดเจ็ด ระบายไปเจ็ดส่วน ส่วนที่ระบายสีแสดงด้วย ศูนย์จุดเจ็ด นั่นเอง ถ้าเราดูจากภาพ ศูนย์จุดสี่ หรือ ศูนย์จุดเจ็ด คะ ที่ระบายมากกว่า อ่า ศูนย์จุดเจ็ด นั่นเองนะคะ ดังนั้นจากรูป ศูนย์จุดสี่ ระบายน้อยกว่า นั่นหมายความว่าจะน้อยกว่า ศูนย์จุดเจ็ด เราจะเขียนแทนด้วย ศูนย์จุดสี่ น้อยกว่า ศูนย์จุดเจ็ด หรือ ศูนย์จุดเจ็ด ระบายมากกว่า มากกว่า ศูนย์จุดสี่ หรือเขียนแทนด้วย ศูนย์จุดเจ็ด มากกว่า ศูนย์จุดสี่ นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวตัวอย่างต่อไปนะคะนักเรียน ส่วนที่ระบายสีแสดงเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า และส่วนที่ระบายสีอีกรูปหนึ่งแสดง หนึ่งจุดเจ็ดสอง นั่นเองนะคะ ถ้าเราดูจากรูป หนึ่งจุดเจ็ดห้า หรือ หนึ่งจุดเจ็ดสอง คะที่ระบายมากกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ที่ระบายมากกว่า หนึ่งจุดเจ็ดสอง เราจะเขียนแทนด้วย หนึ่งจุดเจ็ดห้า มากกว่า หนึ่งจุดเจ็ดสอง หรือ หนึ่งจุดเจ็ดสอง น้อยกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า เขียนแทนด้วย หนึ่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง น้อยกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะคะ จากสองตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ การเปรียบเทียบทศนิยม เราจะใช้วิธีการเดียวกันกับการเปรียบเทียบจำนวนนับเลย ให้เราเปรียบเทียบจำนวนที่อยู่หน้าจุดทศนิยมก่อน ถ้าจำนวนที่อยู่หน้าจุดทศนิยมเท่ากัน ให้เราเปรียบเทียบจำนวนหลังจุดทศนิยมในหลักเดียวกันนั่นเองนะคะ ทีนี้โดยเราจะเริ่มจากหลักส่วนสิบก่อน ถ้าจำนวนในหลักส่วนสิบเท่ากัน ให้เราเปรียบเทียบจำนวนในหลักส่วนร้อย หลักส่วนพันตามลำดับ จำนวนที่มีค่าของเลขโดดมากกว่าจำนวนนั้นก็จะมากกว่านั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาดูตัวอย่างนะคะนักเรียน อ่า ให้เราเปรียบเทียบ หกจุดหกจุดสาม กับ หกจุดห้า เมื่อกี้คุณครูบอกว่าให้เราเปรียบเทียบจำนวนหน้าจุดก่อน ซึ่งเป็นอย่างไรคะนักเรียน จำนวนหน้าจุดทศนิยมก็คือ หก เท่ากัน ดังนั้นเราจึงเปรียบเทียบจำนวนหลังจุด นั่นก็คือจำนวนในหลักส่วนสิบ ปรากฏว่า สาม น้อยกว่า ห้า ดังนั้น หกจุดสาม จึงน้อยกว่า หกจุดห้า นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันต่อนะคะ เปรียบเทียบ สองจุดหนึ่งสาม กับ สองจุดหนึ่งสามสี่ ซึ่งเราจะพบว่าทั้งสองทศนิยมมีจำนวนหลักไม่เท่ากัน แต่เอ๊ะ สองจุดหนึ่งสาม เราจะทำให้เป็น สาม หลักเหมือน สองจุดหนึ่งสามสี่ ได้ไหมคะ ได้โดยการเติม ศูนย์ ลงไปนะคะ ต่อท้าย หนึ่ง ตัวเราก็จะได้เป็น สองจุดหนึ่งสาม เท่ากับ สองจุดหนึ่งสามศูนย์ ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบ สองจุดหนึ่งสามศูนย์ กับ สองจุดหนึ่งสามสี่ นั่นเอง ทีนี้อย่างแรกเลยที่เราจะเปรียบเทียบก็คือเปรียบเทียบจำนวนหน้าจุดเราพบว่าเป็นอย่างไรคะนักเรียน เราพบว่าเท่ากัน พอเท่ากันแล้วเราจะไปเปรียบเทียบจำนวนหลังจุด ตัวที่หนึ่งก็คือในหลักส่วนสิบปรากฏว่าเป็นอย่างไรคะ ปรากฏว่าเท่ากันเช่นเดียวกัน เราก็จะไปเปรียบเทียบจำนวนในหลักส่วน อ่า ในหลักส่วนร้อย ปรากฏว่าเท่ากันเหมือนกัน ดังนั้นในข้อนี้จำนวนหน้าจุดทศนิยม จำนวนในหลักส่วนสิบ และหลักส่วนร้อยเท่ากัน เราจะเปรียบเทียบจำนวนในหลักส่วนส่วนพันนั่นเอง ซึ่งเราพบว่า ศูนย์ส่วนพันน้อยกว่า
สี่ส่วนพัน
ดังนั้น สองจุดหนึ่งสาม ก็จะน้อยกว่า สองจุดหนึ่งสามสี่ นั่นเอง ทีนี้เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไป เปรียบเทียบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบเเอ็ดจุดสามแปด ซึ่งเราจะเปรียบเทียบได้อย่างไรคะ เราจะพบว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสามแปด เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ทีนี้เราจะทำ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งได้ไหมคะ ได้โดยการเติม ศูนย์ หนึ่ง ตัว เราก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ นั่นเอง เราจึงเปรียบเทียบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสามแปด ดังนั้นนะคะ เราจะเปรียบเทียบจำนวนหน้าจุด ผลปรากฏว่าจำนวนหน้าจุดเป็นอย่างไรคะ เท่ากัน เราจึงไปเปรียบเทียบจำนวนในหลักส่วน สิบ เราพบว่า สี่ส่วนสิบ มากกว่า สามส่วนสิบ แสดงว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสามแปด นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าแสดงการเปรียบเทียบทศนิยมนะคะ เรามาดูในข้อแรก สิบจุดสามเจ็ด กับ สิบจุดเจ็ดสาม อย่างแรกเลยเราจะเปรียบเทียบจำนวนหน้าจุดก่อนผลปรากฏว่าหน้าจุดเป็นอย่างไรคะ หน้าจุดเท่ากัน หน้าจุดสิบเท่ากันเลย ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบจำนวนหลังจุด นั่นก็คือจำนวนในหลักส่วน อ่า ในหลักส่วนสิบ ปรากฏว่า สามส่วนสิบ มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ น้อยกว่า เจ็ดส่วนสิบ นะคะ ดังนั้นในข้อนี้ สิบจุดสามเจ็ด มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ น้อยกว่า สิบจุดเจ็ดสาม นั่นเองค่ะ เรามาดูกันต่อในข้อที่สอง เปรียบเทียบ สามจุดสี่เจ็ดห้า กับ สามจุดสี่เจ็ดเก้า นั่นเอง อย่างแรกเลยเราจะเปรียบเทียบหน้าจุด หน้าจุดเท่ากัน อ่า เราไปเปรียบเทียบหลังจุด หลักส่วนสิบเป็นยังไงคะ เท่ากัน เราจะเปรียบเทียบหลักส่วนร้อย หลักส่วนร้อยเป็นยังไงคะ ก็เท่ากันอีก ดังนั้นเราปะเราจะเปรียบเทียบในหลักส่วนพัน ก็พบว่า ห้าส่วนพัน น้อยกว่าหรือมากกว่าคะ น้อยกว่า หรือมากกว่า น้อยกว่า เก้าส่วนพันนั่นเองนะคะ ดังนั้น สามจุดสี่เจ็ดห้า น้อยกว่า สาม จุดสี่เจ็ดเก้า นั่นเอง เรามาดูกันต่อนะคะในข้อที่สาม
ข้อที่สามเราจะเปรียบเทียบ ยี่สิบห้าจุดหกสี่หนึ่ง กับ ยี่สิบห้าจุดหกหนึ่งสี่ ซึ่งเราจะเปรียบเทียบหน้าจุด ซึ่งหน้าจุดเท่ากันก็คือ ยี่สิบห้า ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบหลังจุดตัวที่หนึ่ง หก เท่ากัน เราจึงเปรียบเทียบหลังจุดตัวที่สองก็คือในหลักส่วนร้อย ซึ่งสี่ส่วนร้อยมากกว่าหนึ่งส่วนร้อย ดังนั้น ยี่สิบห้าจุดหกสี่หนึ่ง มากกว่า ยี่สิบห้าจุดหกหนึ่งสี่ นั่นเองค่ะ
เรามาดูในข้อที่สี่ เปรียบเทียบ แปดจุดแปด กับ แปดจุดศูนย์แปด เราพบว่า แปดจุดแปด เป็นทศนิยม หนึ่ง หลัก แปดจุดศูนย์แปด เป็นทศนิยม สอง หลักนะคะ นักเรียนจะทำ แปดจุดแปด ให้เป็น สอง หลักได้ไหมคะ ได้โดยการเติม ศูนย์ ต่อท้าย หนึ่ง ตัว อ่า มันก็จะกลายเป็น สอง หลักเท่ากันแล้ว เราจึงเปรียบเทียบหน้าจุดเป็นยังไง หน้าจุดเท่ากัน เราจึงเปรียบเทียบหลังจุดตัวที่หนึ่ง ก็คือในหลักส่วนสิบปรากฏว่า แปด เป็นยังไงคะ แปดส่วนสิบ มากกว่า ศูนย์ส่วนสิบ แปดส่วนสิบ มากกว่า ศูนย์ส่วนสิบ ดังนั้นในข้อนี้ แปดจุดแปด เป็นยังไงคะ มากกว่า แปดจุดศูนย์แปด นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เรามาดูอีกหนึ่ง อีกข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า สองร้อยหนึ่งจุดสี่ศูนย์ กับ สองร้อยหนึ่งจุดสามเก้า นะคะ ข้อนี้เช่นเดิมเลย หน้าจุดเป็นยังไงคะ หน้าจุดเท่ากันเลย เราจึงเปรียบเทียบหลังจุดนะคะ ในหลักส่วนสิบ สาม สี่ กับ สาม สี่ เป็นยังไงคะนักเรียน สี่ ส่วนสิบ มากกว่า สามส่วนสิบ ดังนั้นในข้อนี้ สองร้อยหนึ่งจุดสี่ศูนย์ หรือ สองร้อยเอ็ดจุดสี่ศูนย์ มากกว่า สองร้อยเอ็ดจุดสามเก้า นั่นเองค่ะ ข้อที่หกนะคะ เปรียบเทียบ สี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ กับ สี่สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง เราจะเปรียบเทียบหน้าจุดปรากฏว่าเป็นอย่างไรเอ่ย หน้าจุดเท่ากัน เราจึงไปเปรียบเทียบหลังจุด หลังจุดในหลักส่วนสิบเป็นยังไงคะ เท่ากันอีก เราจึงเปรียบเทียบในหลักส่วนร้อย ปรากฏว่าศูนย์ส่วนร้อยน้อยกว่าหนึ่งส่วนร้อย ดังนั้น สี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น้อยกว่า สี่สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองค่ะ เรามาดูในข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ดเปรียบเทียบ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง กับ หนึ่งร้อยจุดศูนย์หนึ่งศูนย์ เหมือนเดิมเลยเราเปรียบเทียบจำนวนหน้าจุด ผลปรากฏว่า หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อย เท่ากัน หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เท่ากันเลย เราจึงไปเปรียบเทียบหลังจุด หลังจุดในหลักส่วนสิบ เป็นยังไงเอ่ย เท่ากัน เราจึงไปเปรียบเทียบในหลักส่วนร้อย ซึ่งพบว่า ศูนย์ส่วนร้อย น้อยกว่า หนึ่งส่วนร้อย ดังนั้น หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็น้อยกว่า หนึ่งร้อยจุดศูนย์หนึ่งศูนย์ นั่นเองนะคะ ข้อที่แปด เปรียบเทียบ เจ็ดสิบสองจุดศูนย์สอง กับ เจ็ดสิบสองจุดศูนย์สองศูนย์ ซึ่งเราพบว่า เจ็ดสิบสองจุดศูนย์สอง เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง เราสามารถทำให้เป็น สาม ตำแหน่งได้โดยการเติม อ่า เติมศูนย์ลงไปนะคะ เราก็จะเปรียบเทียบหน้าจุด เจ็ดสิบสอง เท่ากัน เราจะไปเปรียบเทียบหลังจุดส่วนสิบเป็นยังไง เท่ากันอีก เราก็จะไปเปรียบเทียบในหลักส่วนร้อยสองกับสองก็เท่ากัน เราก็จะไปเปรียบเทียบในหลักส่วนพันศูนย์กับศูนย์ อ่า เท่ากัน ดังนั้น เจ็ดสิบสองจุดศูนย์สอง เท่ากับ เจ็ดสิบสองจุดศูนย์สองศูนย์ นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาทำอีกหนึ่งแบบฝึกหัด ให้เราเขียนวงล้อมรอบทศนิยมที่มากกว่านั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะเปรียบเทียบในหลักส่วนร้อย เป็นยังไงคะ สองร้อยหนึ่ง เท่ากัน ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบในหลักส่วน ในหลักส่วน สิบ นะคะ เปรียบเทียบหน้าจุดเท่ากัน เราก็เปรียบเทียบในหลักส่วนสิบ อ่า ปรากฏว่า สี่ส่วนสิบ มากกว่า สามส่วนสิบ ดังนั้นในข้อนี้มากกว่าก็คือ สองร้อยหนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะคะ มากกว่า เรามาดูในข้อที่สองนะคะ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง กับ หนึ่งร้อยจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ เราจะมาดูนะคะ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งร้อยจุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย เราสามารถเติม ศูนย์หนึ่ง ตัวต่อท้ายเพื่อให้จำนวนหลักเท่ากันนะคะ เราก็เปรียบเทียบเป็นยังไง เท่ากัน เราก็ไปเปรียบเทียบในหลักส่วนสิบ เท่ากัน เราก็ไปเปรียบเทียบในหลักส่วนร้อยนะคะ ผลปรากฏว่า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ น้อยกว่า ศูนย์ส่วนร้อยน้อยกว่า หนึ่งส่วนร้อย ดังนั้นนะคะ ทศนิยมที่มากกว่าก็คือ หนึ่งร้อยจุดห้าจุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สามสิบห้าจุดหนึ่งเก้า กับ สามสิบห้าจุดสอง นะคะ ในข้อนี้เราจะเปรียบเทียบจำนวนหน้าจุด ปรากฏว่าเท่ากัน เราจึงไปเปรียบเทียบหลังจุด หลังจุดตัวที่หนึ่งก็คืออยู่ในหลักส่วน สิบ นะคะ ปรากฏว่า สองส่วนสิบ มากกว่า หนึ่งส่วนสิบ ดังนั้นทศนิยมที่มากกว่าก็คือ สามสิบห้าจุดสอง นั่นเองนะคะ เราก็จะได้ดังนี้เลยนะคะ ทศนิยมที่มากกว่าที่คุณครูอ่าได้วงล้อมไปนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนไม่ยากเลยนะคะ การเปรียบเทียบทศนิยมก็ใช้หลักเดียวกันกับการเปรียบเทียบจำนวนนับนั่นเองนะคะ เราจะเปรียบเทียบจำนวนที่อยู่หน้าจุดทศนิยมก่อน ถ้าจำนวนหน้าจุดทศนิยมเท่ากัน ให้เปรียบเทียบจำนวนที่อยู่หลังจุดทศนิยมในหลักเดียวกัน ถ้านะคะ ในหลักส่วนสิบเท่ากัน เราก็ไปเปรียบเทียบในหลักส่วนร้อย ในหลักส่วนร้อยเท่ากัน เราก็ไปเปรียบเทียบในหลักส่วนพันนะคะ จำนวนที่มีค่าของเลขโดดมากกว่าจำนวนนั้นก็จะมากกว่านั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ คุณครูก็ฝากให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมในเรื่องของการเปรียบเทียบทศนิยมกันได้เลยนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคาบหน้าในเรื่องของการเรียงลำดับการเรียงลำดับทศนิยมนะคะ สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์